เอามาย่อง เอามาเองนะ ไม่สั่งนะ
เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จับนี่ สวัสดีครับพี่ลุงครับสวัสดีครับ คนละสามแชร์นะครับคนละสามแชร์นะครับเอาฮานอยนะครับเพื่อนนะ วันนี้เลขธูปที่อจุดรัฐบาลนะครับเล่นได้นะครับ เล่นได้นะครับเลขสวยนะครับเพื่อนนะ หก สองหกเจ็ดนะครับ อย่าลืมนะครับสองหกเจ็ดนะครับเลขธูปวันนี้เล่นได้นะ เป็นเลขธูปรัฐบาลรัฐบาลออนไลฟ์สดไปแล้วนะครับใครที่จะเอาสายด่วนนะครับงวดนี้ออเน้นสายด่วนนะทุกท่านนะรัฐบาลนะ ทั้งสามตัวนะทั้งสามตัวสามตัวสี่ชุดนะครับเลขรัฐบาลงวดนี้นะ สามตัว สี่ชุด นะครับสองตัวสี่ชุดนะครับสายด่วนเหมือนเดิมเหมือนกับฮานอยนะครับทุกท่านนะให้จิ้มลิงก์ด้านล่างนะจิ้มลิงก์ด้านด้านล่างเข้าไปในห้องห้อง V นะครับ วี สาม นะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญนะครับกับพี่พี่พี่สาวทุกท่านนะครับ ที่โอนเงินเข้ามาตอนนี้น่าจะ ห้าพัน แล้วพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวอจะรวมยอดแล้วก็ลงอยู่ในห้อง เอฟ ซี นะครับรวมยอดลงอยู่ในห้อง เอฟ ซี เราไปทำต้นกฐินกันแล้วส่วนหนึ่งอก็จะไปทำโรงทานนะครับทุกท่านนะอก็จะสมทบด้วยกับทุกคนนะครับ บาทเดียวก็ได้บุญครับพี่น้องห้าบาทสิบบาทก็ได้บุญเก้าบาทก็ได้บุญผู้ใดโอนมากก็ขออนุโมทนาบุญน้ำเด้อครับเด้อ งวดนี้เขาต้องถือสามตัวครับพี่น้องเดี๋ยวอจะไลฟ์สดนะครับพรุ่งนี้นะครับอาจจะมืดหน่อยอจะไลฟ์สดนะครับ อจะไลฟ์สด งานพิธีนะครับพุทธาภิเษกนะครับงานพิธีพุทธพุทธาภิเษกน่าจะงานใหญ่อยู่นะ ขอบคุณครับน้องชายโพชัยดอนนะครับ สวัสดีครับพี่อุษานะครับอนุโมทนาบุญกับพี่อุษาแล้วก็พี่สาวทุกท่านด้วยนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะครับเกจิชื่อดังของประเทศไทยก็มาหลายท่านอยู่นะครับ หลายเกจิอยู่นะครับทุกท่านนะพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวอจะรวมยอด ยอดกฐินยอดเงินรวมที่พี่น้องเราโอนเข้ามาทำบุญด้วยนะครับโอนเข้ามาทำบุญด้วยรวมยอดเงินทุกบาททุกสตังค์นะครับของทุกท่านได้ทำบุญแน่นอนนะครับได้ร่วมบุญหมดทุกบาททุกสตังค์ไม่หักอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกท่านนะออกก็จะสมทบด้วยนะครับทุกท่านนะพรุ่งนี้ก็จะไปรวมกับต้นกฐินใหญ่นะครับทุกท่านเนาะได้บุญน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสาธุให้กับ คืนมาลอยเท่าพันเท่าครับพี่น้องครับ ขอหนึ่งร้อยแชร์เราแชร์เป็นสะพานบุญนะครับ แชร์เป็นสะพานบุญสาธุเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อยกมือใส่หัวเอาเด้อ สาธุครับพี่อุษาครับ หนึ่งร้อยแชร์คนละสามแชร์พอ สวัสดีครับพี่มลินี แชร์ให้ออก่อนเร็วทุกท่าน แชร์ก่อนนะครับแชร์ก่อน รัฐบาล จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าห้อง วี สาม นะครับ รัฐบาลพรุ่งนี้ไม่แน่ออาจจะได้ไลฟ์สดหรือว่าไม่ได้ไลฟ์ฮานอยนะครับน่าจะได้ไลฟ์นะครับทุกท่านนะแต่จะไปไลฟ์อยู่งานนะครับเดี๋ยวก็จะลงโพยให้เหมือนเดิม ทุกท่านเข้าไปจิ้มลิงก์เข้าไปนะครับ อาจารย์เบอร์บัญชีมาค่ะจะร่วมบุญทำบุญออ พี่มารินีน่าจะอยู่ในห้อง เอฟ ซี เนาะ ห้อง เอฟ ซี หนึ่งเนาะอลงอยู่ในห้อง เอฟ ซี นะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวอจะส่งให้ ทาง ส่วนตัว นะครับห้าบาทสิบบาทเก้าบาทก็ได้บุญนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวออนไลน์เสร็จ ก็จะไป รวมเงินนะครับไปใส่กฐินพรุ่งนี้นะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวจะรวมยอดให้เอายอดไปซื้อเลขนะพี่น้อง ขาหวยบ่พลาดได้เอาไปซื้อเลขได้ บ่แน่ได้สามตัวตรงเนาะพี่น้องเนาะ ขอหนึ่งร้อยแชร์นะครับขอหนึ่งร้อยแชร์ตอนนี้ยังทันนะครับ ตอนนี้ยังทันนะครับ ออมาก่อนเวลานะครับทุกท่านนะขอแชร์ก่อนนะครับทุกท่านนะขอแชร์ก่อน หนึ่งร้อยแชร์ เราไม่ได้บังคับให้ร่วมทำบุญนะครับแล้วแต่ทุกท่านนะครับทุกท่านนะไม่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรยกมือใส่หัวเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่เหตุการณ์ยกมือใส่หัวเอาก็ได้บุญคือกันครับพี่น้องครับ ได้บุญเหมือนกันนะครับได้บุญเหมือนกันเพราะว่าพรุ่งนี้ออกไปงานพุทธาภิเษกนะครับปลุกเสกพระนะครับ อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับทุกท่านนะเป็นงานใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับก็
ไปเตะบอล
ทำต้นกฐินไปด้วยนะครับทุกท่านนะ
บ้า
ทำต้นกฐินแล้วก็จะมีโรงทานนะครับ พอดีตรงกับสิ้นเดือนพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลอย่าลืมสายด่วน นะครับออเน้นสายด่วนนะครับสายด่วนจิ้มลิงก์เข้าไปรอในห้อง วี สาม เลยจิ้มลิงก์แล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับทุกท่านนะ จิ้มลิงก์แล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับเข้าฟรีไม่เสียตังค์นะครับ เข้าฟรีไม่เสียตังค์นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปเลยก่อนที่จะเต็มนะครับน่าจะจุได้อยู่สิบเก้าคนนะครับเข้าไปได้เลยนะครับใครที่ยังไม่เข้า บ้านแพรเลยร้อยเอ็ด <laughs> เป็นงานปลุกเสกครับพี่แพรครับงานปลุกเสกพระอยู่วัด วัดนี่ยังนี่แหละจำไม่ได้ที่จริงจะไปปลุกปลุกเสกอยู่วัดของหลวงปู่ศิลาครับอยู่อยู่กาฬสินธุ์ อยู่กาฬสินธุ์ กะก็จะเป็นเลยไปเฮ็ดปลุกเสกอยู่ร้อยเอ็ดครับไปเฮ็ด เฮ็ดกฐินไปนำ ครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดขอต้นกฐินนำครับพี่น้อง ร้อยเอ็ดนะครับอยู่ทางพลทองนะครับ ขอให้ปังๆนะครับทุกท่านนะ ขอให้ปังๆสาธุครับพี่หน่อยครับ อนุโมทนาบุญนำเด้อผู้ใดเฮ็ดบุญมาครับพี่น้อง ขอให้ได้กับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ตอนนี้ยอดจะน่าจะห้าพันขึ้นแล้วมั้งครับ เพราะว่ามันกระทันหันเนาะทีแรกออก ออกก็ว่าออกสิไปสิไปเลยสิไปเฮ็ดเองเลย อ๋อใช่ลงว่าผู้ใดอยากร่วมบุญถ้าเทียบพี่น้องอยากร่วมบุญนะครับพอดีเขาไปเห็นพอดีเขาไปเห็นพี่น้องทักมาหาครับพี่น้องเขาทักมาหาว่าจะร่วมบุญนำกันเลยงงกันเลยเขาไปเบิ่งในกลุ่มก็เลยเห็นอ๋อใช่ ลงว่าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนะครับเนาะบางที่เฮาอยู่บ้านเฮาบ่ได้ไปไสมาไสครับพี่น้องย่านโควิดบ่ได้ไปเฮ็ดบุญก็ ยกมือใส่หัวเอาเนาะอนุโมทนาอนุโมทนาบุญนำครับพี่น้อง เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ร่วมบุญหมด สมทบด้วยนะครับเดี๋ยวสมทบด้วยนะครับเพื่อนนะได้บุญนำกันนะครับได้โชคได้ลาภนำกันหาเทียดวงเข้าสมพงษ์กันเตรียมแคปเอานะครับทุกท่านนะเตรียมแคปเอานะครับใครจะเอาสายด่วนฮานอยจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปเลยใครจะเอาสายด่วนฮานอยจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับ ลิงก์ที่อปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับห้อง วี เดี๋ยวอดูก่อนนะครับว่าเต็มหรือยังนะครับเพื่อนนะ อยากเข้ากลุ่มอค่ะ พี่หลวยพี่หลวยลี่น่าจะอยู่หรือยังครับ พี่สาวทักไลน์ออมานะครับพี่สาว พี่สาวทักไลน์ออมา P A I เก้าเก้า V I P นะครับ เห็นเคยเห็นโพยโพยที่ออลงของดาวโจนส์กับนิเคนะครับจะมีไลน์อยู่ข้างล่างนะครับใครที่อยากเข้าห้อง เอฟ ซี จะมีไลน์อยู่ข้างล่างแล้วทักออมานะครับทุกท่านนะ บางทีออก็ไม่ได้ลงอยู่ในห้อง V ใหญ่นะครับในห้อง V ใหญ่จะมีเฉพาะหวยหลักๆนะครับดาวโจนส์นิเคแล้วก็จะเป็น เมื่อเช้าใครได้ นิวี แตกสามตัว นะครับกับเก้าสองแล้วก็แตกสามตัวนิวีนะครับออลงอยู่หน้าเพจอยู่นะก็กดติดตามหน้าเพจแล้วกันนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวลงให้บ่อยๆ ตอนนี้ วี สาม ยังจุได้อยู่ สิบแปดคนนะครับ ตอนนี้จุได้อยู่สิบแปดคนนะครับทุกท่านนะจิ้มลิงก์เข้าไปเลยก่อนเต็มนะครับ จุได้อยู่สิบแปดคนนะครับก่อนเต็ม ใครที่ยังไม่เข้ารีบเข้าไปเลยนะครับทุกท่านนะออจะไปฝากพรุ่งนี้วันหวยออกนะครับตอนเช้าออจะไปฝากนะครับออจะไปฝากสายด่วนนะครับออเน้นสายด่วนนะครับทุกท่านนะ มา เตรียมแคปนะครับอแปดข้างล่างเลขไล่ ออื่นข้างล่างเลขบัญชี <laughs> โอ้ย บ่อยากเก็บเงินครับพี่น้องเนาะ ของอเป็นเฉพาะเลขไลน์นะครับไม่ไม่ไม่เก็บเงินนะครับทุกท่านนะก็คือการทำบุญนี่แล้วแต่ใครศรัทธาใครจะร่วมร่วมไม่ร่วมก็ไม่เป็นไรก่อนยกมือเสียหัวให้ได้บุญหมดทุกคน เอฟ ซี อนะครับทุกท่านเนาะ อขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอแล้วก็มาดูมาแชร์นะครับมาดูมาแชร์ให้อนะครับทุกท่านนะมาดูมาแชร์ให้อไม่มี เอฟ ซี อก็อยู่ไม่ได้นะครับ นะอก็พยายามเต็มที่เลขทุกตัวเป็นแนวทางไม่ใช่ว่าเขียนลงมั่วๆนะครับนอนคิดเบิดขึ้นนะครับก่อนสิมาเขียนลงให้พี่น้องได้ซื้อนะครับ มันมีเข้ามีหลุดนะครับมันมีเข้ามีหลุด เนาะพี่น้องเนาะให้เข้าใจในจุดนี้เนาะ สวัสดีครับพี่อีทสวัสดีครับ ให้ทุกท่านเตรียมแคปนะครับเดี๋ยวอให้แคปเอานะครับเพื่อนเดี๋ยวอเข้าไปธนาคารก่อนนะครับเพื่อนนะ ไป เตรียมเงินร่วมบุญพรุ่งนี้นะครับเพื่อนนะ เตรียมเงินร่วมบุญพรุ่งนี้แล้วก็จะไปดูของสมทบลงทานนะครับ สมทบลงลงทานพี่น้องมีหน่อยเขาก็เฮ็ดตามหน่อยได้บุญคือกันครับพี่น้อง เฮ็ดตามหน่อยเป็นเศรษฐียามใดเป็นเศรษฐียามใดเขาจังร่วมบุญกันหลายๆครับพี่น้อง ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อวันนี้เด้อ นะ เตรียมแคปนะครับทุกท่านนะ เม็ดเดียวตัดเล่นนะครับเม็ดเดียวตัดเล่นนะครับทุกท่านนะ เม็ดเดียวตัดเล่นเก้าสาม เก้าแปดนะครับทุกท่านนะ สวัสดีครับพี่แอน สวัสดีครับ มามาเร็วๆมาแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ แคปพันบ่ เข้าห้อง V ไปเอาสายด่วนห้องนี้นะครับทุกท่านนะห้อง วี สาม เลขสวยวะ <laughs> เลขสวยเนาะ แปดเก้าเก้าแปดสามนะครับเก้าแปดสามให้ตัดเล่น นะครับ เก้าแปดสามให้ตัดเล่นนะครับทุกท่านนะ ใครที่ไม่ทันดูเลขธูปที่อจุดรัฐบาลวันนี้เลขสวยเหมือนกันนะครับเลขสวยดูนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวอเขียนลงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอเขียนลงตรงนี้เลย เลขธูปนะครับ สองหกเจ็ด ธูปนะครับทุกท่านนะเลขธูปนะ ใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะ ใครที่จะแอดไลน์มาหาอก็เป็น P A I เก้าเก้า V I P นะครับ ทุกห้องของอ ห้อง V ทุกห้องของอนะเพื่อนนะ ห้อง V ทุกห้องของอนะเข้าฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับเข้าฟรีไม่เก็บตังค์ไม่เสียตังค์นะเพื่อนนะ ให้แอดไลน์มานะครับ ถ้าอ ไลน์อไม่ติดอก็จะรับเข้านะครับ บางทีทักมาแล้วติดแล้วรับไม่เข้าเลยไลน์มันลบไปเลยนะครับเพื่อนนะไลน์มีปัญหานะครับคนทักเยอะนะครับ เข้าห้อง เอฟ ซี อภัยนะครับเพื่อนนะ นี่จะเป็นเลขธูปนะวันนี้ตัดเล่นนะครับเพื่อนนะ ได้กันหมดแล้วเนาะเข้าห้อง V กันเลยไปเอาสายด่วน นะครับ เข้าห้อง V ไปเอาสายด่วนได้เลยนะครับ <coughs> วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ก็ขอให้ถูกสามตัวฮานอยนะครับขอให้มาเม็ดเดียวตัดเล่นนะครับทุกท่านนะ อย่าลืมสายด่วนกับตัวฟันนะครับเมื่อวานมาตัวฟันนะครับเมื่อวานมาตัวฟันเลยนะ เมื่อวานมาตัวฟันนะ เมื่อวานแตกสามนอยนะครับแตกสามนอยสองนอยมา สองสามวันแล้วนะติดกันแล้วนะทุกท่านนะวันนี้ก็ขอให้ปังอีกนะครับ เมื่อวานสี่ห้า ตัวเจาะสามห้านะครับเมื่อวานนะ สามห้าสองแปดนะครับตัวเจาะตัวฟันของเราสี่ห้านะครับทุกท่านนะ มาก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมเข้าห้อง V กัน เข้าห้องวีนะครับรัฐบาลนะครับตอนเช้านะครับ ตอนเช้าวันที่หนึ่งนะครับเรามาดูกันอีกรอบโค้งสุดท้ายนะครับ มาดูโค้งสุดท้ายอีกรอบจะพาเข้าห้องวีไปเอาสายด่วนอเน้นสายด่วนนะครับ ย้ำอเน้นสายด่วนอเล่นแต่สายด่วนนะครับแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับขอให้มานะครับขอให้มา วันนี้ก็ขอให้โชคดีครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับอาจจะเป็นโพยหรือว่าออาจจะได้ไลฟ์สดจะได้ไลฟ์สดหรือว่าได้ไลฟ์สดอาจจะไลฟ์ในงานนะครับพี่น้องเนาะงานพุทธาภิเษกเนาะ หรือว่าจะได้ไลฟ์เดี๋ยวเรามาติดตามกันขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์ให้นะครับอย่าลืมเข้าห้องวีนะครับจะได้ไม่พลาดทุกหวยของอนะครับขอกับแอดมินได้เลยเข้าฟรีนะครับบอกว่ามาจากอภัยจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับทุกท่านนะวันนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ